สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องบอเบียดัมซิงนะ เอฟ ซี นะ โอ้ วันนี้มีโอกาสครับมาดู เอส เจ็ดร้อย นะครับ เอส เจ็ดร้อย ของเรานะครับที่เอามาเอ่อยก หัวเครื่องเกียร์นะครับนะ หัวเครื่องเกียร์ไว้เมื่อ เอ่อสามสี่วันนี้ครับ นี่ก็ตอนนี้ จะสมบูรณ์แล้วครับ จะเสร็จหมดแล้ว เหลือเก็บงานนิดหน่อยครับ เหลือใส่กันชน ใส่ถังน้ำมันพวกนี้ก็จบแล้วครับ นี่ งานเนียนๆเลยครับ ไฟตาอะไรก็อู้สวยครับ นี่ เดิมๆ standard หล่อไหม เอฟ ซี หล่อไหมครับ ผมว่าหล่อนะ ถามว่าหล่อไหมก็หล่อนะ เดี๋ยวมาดูครับอันนี้ นี่ เสร็จมาแล้วครับ เหลือแค่ต่อเพลากลางครับนี่ ต่อเพลากลางก็ วิ่งได้แล้ว นี่ สายไฟอะไรพวกนี้ไม่ได้ใช้หรอก เราต้องไปตัดพันเอา ไม่ได้ใช้ ระบบโล่งๆเลยครับนี่ เครื่องสวยๆครับ หัวเก๋งเนียนๆ สวยไหมตา สวย
โอเค
ยางใช้ไม่ได้แล้วตะเป็ด ถอดไป
อืมต่อขาย
ถอดขาย ขายกิน
นี่ นายก็บอกจะขายเส้นไหนเส้นตรงไหนเส้นนี้ปะ เออเส้นนู่นเส้นนู่น
นี่คันนี้แพใหญ่นะครับ สองเพา แซด เอ็ม นะครับ สองเพา แซด เอ็ม แท้ แซด เอ็ม สิบน็อตนะครับนี่ แซด เอ็ม สิบน็อตนี่ครับ ใหญ่ๆเลย จบๆครับ ตัวนี้กระทรวงกระซีนี่ ไม่มีที่ติครับ ดูเลย สวย เนียนกิ๊บครับ ไม่มีผุไม่มีบวมครับ ใครได้ไปนี่คุ้มครับ คุ้ม บอกได้เลยว่าคุ้ม ขายนะครับนะคันนี้ ราคาก็ สนใจก็ inbox มา เดี๋ยวยางหน้าเส้นนี้ก็จะเติมลมนะครับ <laughs> หัวจุก หัวจุกมันหลุดพี่น้อง ซ้อนมันหลุดครับ ก็เลยซึม นะครับนะ โอ้ ทำเสร็จแล้วก็สวยนะนี่ ไม่ธรรมดาเลยเนาะ นี่ ไม่ธรรมดา สวยดิ น่าจะได้ไว้ตรงนี้แหละแต่เป็ดออกไฟ มันออกไม่ได้แล้วนี่
ต้องไว้ตรงนี้แหละ
ปิดฝาแต่มันก็ดูได้อยู่ มันไม่เคยเสียดิ ครับไม่เคยเสียเลย
แต่มันก็มุดง่ายอยู่
ยังมากับฟิว
ครับ
<laughs> ยังมากับฟิว
ไม่มีครับผมไม่เคยขับสองปีไม่เคยได้เปิดเลยอ่ะรถผมอ่ะ กล่องไฟก็ไว้ตรงนี้เลยครับ ไม่ต้องออกนอกครับเดี๋ยว ไม่อยากโชว์ครับ นี่โอ้คัสซีสวยมากครับ
อืม
ชอบมากเลยกันนี่ นี่ ไม่ธรรมดาครับป๊าดไป ได้การ นี่ เต้นคงเต้นเครื่องโอเค
เดี๋ยว คนเก่งมาก ใส่ปี
ประกอบเหมือนเดิมทุกอย่างครับ ต่อได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับนะ ก็ เหมือนรถแท้เลยแหละ เอฟ ซี เหมือนรถแท้เลยนะครับ ดูภายในหน่อยสิ ภายในก็ครบๆเลย มีม่านมีอะไรด้วยนะครับ
อืม เริ่มเกียร์
ในเวลาเลย พูด เฮ้ยพูดโดน
นี่ก็เดี๋ยวใส่กันชนไปก็รอแล้วครับ สวยเลย ใหญ่มากครับคันนี้ ใส่กันชนเข้าก็โอเคครับ ว้าใช้ได้เลย ทรงดีครับมีเสน่ห์ครับ ทรงดีมีเสน่ห์
ตรอยตรอย
เป็นไง ฮะ
นะ
ต่างกันไหม
เขามีการครู
อันนี้ก็ แซด เอ็ม เหมือนกันเนี่ย
จะดี
อืม
แล้วพวกนี้เขาถอดออกวะ หรือไม่มีมา
กันโครง มัน มันไม่มีมานะของเรามีไหม ไม่มีนะ
ไม่มีมาต้องซื้อมา
อืมไม่มีมา
เนี่ยของเรามันชิดในไอตัว
ไหน
เนี่ย
อะไรนะ
ไอตัว อะไรนะ
คันชักอ่ะ อืม นี่ครับก็ ไม่รู้ว่าจะรีวิวอะไรให้ดูนะ เอฟ ซี นะเพราะว่า ถือว่างานเร็วครับ ถือว่างานเร็ว สบานพี่น้องเลยร้ายครับวะ ชักยังเป็นยังหมดนะ เยอะมากครับ นี่ ของเรายังเป็นเบรกน้ำมันนะครับ แต่เป็นแท่นใหญ่ครับ เป็นแหนบไม่ใช่ถุงลมนะครับเป็นแหนบก็ ถือว่าโอเคครับ นี่ จัดจ้านนะครับผม จำๆเลย เจ็ดเจ็ดร้อย ตอนนี้มันงอนิดนึงเดี๋ยว
ให้เขาดัด
เออเดี๋ยวดัดดันหน่อย งอนิดนึง
ไอ้ส้นยังขึ้นไปดิ
มันงอหน่อยนึงว่ะ นี่
โอ้
ดัดเดี๋ยวบ่
ต้องให้สร้างเคาะแล้วเขาเอาไม้ห้องตีเคาะเคาะไม่เคาะ
เขาว่างนี่เหยียบไปเลยไปเลยบ่
มันจะบ่เขาตรงไว้มันจะบ่งาม
น้อยเดียวเอง เนี่ยเนาะ
เนี่ย สร้าง
ไปเป็ดเอาไปบ้านเรา ไมโครทุบก็ได้ ไม่ต้องนี่หน่อยเดียวเอง
ถีบเลย
นี่เอาไม้ลองนี่
เดี๋ยวมาทำเลย
ลองนี่ลองนี่เหยียบ
ก็ ดัดดัดนี่ได้เลย
ได้
เอ้ยดัดเลย
เหยียบเลยไปเลยวะพี่นี่ไหม
พอมันเสียของ
แม่นบ่
มันงามแล้ว มีด กระเป๋าอ้วนแกเคาะได้งามเลยนะนี่
แม่นเนาะ
นี่
ไม่เขามันเกิดไก่เคียงอยู่ดิเขาเขาเหยียบมึงนี่เขาตอนนี้มันก็หุบเขาแล้วนี่
อืม
เนาะนิดเดียวพอแล้ว
นี่
อืมก็ละจื้อ
อืม
ผมยังเอาใหม่เข้าใหม่ห้อง
อืมนั่นแหละ
ไปเหยียบเหยียบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวยกลงยกลงก่อนยกลง โอ้
นี่เห็นไหมมันทำเมื่อกี้แตกเลยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
เสียเลย
เนี่ย
อืม นี่ถ้าถ้าปล่อยล็อกกี้ได้ไม่ต้องกลับบ้านเรากอกระบะอยู่นี่เลย ต่อกระบะเสร็จเลย
เงินกระบะมีคนขายให้แล้วดิ
วันนี้โอ้
วันนั้นวันนั้นลืมฝากมาแล้วป้าว่าไปเอาเพลงนั้นนั่นหรอก
ยับเลย
ยับเลย
แรกๆกระบะเลดนี่
อืม ก็ไปไปเอาตัว
ไม่ใช่ เดี๋ยวผมดูตังค์ก่อน โอ้แต่เอากระบะผมไปใส่พี่ต้องย้ายรถให้ผมเด้อทีนี้ <laughs> ผมต่อยังไม่เสร็จเลย
ก็เอาไปขับเลย
เออ
ไม่ต้องย้ายให้หรอก
ยับเลย เติมแต่น้ำมันก็จุกตายแล้วอ่ะรุ่นนี้
เราไม่เราจะขับเร็ว
เออ
บอกพี่ไปต้องแมปเรงนะ
อู้พี่เอ้ยแค่ฟรีเครื่องน่ะขนาดฟรีเครื่องนอนน้ำมันยังลงรถอ่ะ
ตกเลยเด็
ผมสตาร์ทเครื่องนอนทุ่มหนึ่งถึงเก้าโมงเนาะ
อู้
ไม่ได้ดับเลย โอ้นอนสบายเย็น
มันตกเลยแหละ
นะลืม
จนให้ใช้แอร์ไฟฟ้าไงรถใหญ่ๆให้แอร์ไฟฟ้าดิ
นะ นั่นแหละ ของเสียท็อปแม่งดีหัวนั้นมีแอร์ไฟฟ้ามาด้วย
สบายเลย
ของเสียท็อปที่ผมวางจีก้าน่ะมีไฟฟ้ามาด้วยโอ้ยอดเลย ฟ้าเกียร์
ออกมาแล้ว เอาไปใส่รถลูกพี่
แม่นบ่
ไปเอาอยู่ผู้เหลียวมาสักคนผู้เหลียวได้ของเสียไก่
เห็นมันสีหายไปใส่บ้าง เออยังเนี่ย อืม
เหลือขอบหลังเครื่องแล้วไอ้ตังเขาใส่
นี่นะ
แม่นะครับ
ใส่อยู่บ่
ใช่แล้ว
ไม่ต้องใส่ดอก ปล่อยลมมันออกเลย
อืม
เดี๋ยวเราเก็บไว้เนาะ
เออเราเข้ากับเก็บไว้ไม่ต้องใส่ดอก
เดี๋ยวมันนี่หนารถ
เออไว้นั่นแหละฟองผมยังไม่ใส่เลย ปล่อยเลย
ถ้าปล่อยทีมันก็โล่งดีเลยมันลมมันตีออกมา
นั่นแหละปล่อยฮะเวลาเราสมเราล้างมันง่ายไหมบ่ต้องมันอันนี้ยาก ปล่อยเลยครับ เดี๋ยวสายไฟพวกนี้ก็อันไหนไม่ได้ใช้เดี๋ยวเราไปตัดเก็บที่บ้านครับ
แต่ช่างกิโล
อืมตัดช่างกิโลขาย
ไฟมันไหลเกิน
ขายเหาะครับขายเหาะเห็ดเหาะ สายไฟเยอะ พวกนี้มันน่าจะไอ้นั่นนะนี่มั้งนี่ถังชุดอะไรมั้ง เอาโอเคครับ รอติดตามกันตอนต่อไปครับก็คลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ